ท่ทเปิดตัวแพลตฟอร์ม TAT Connect เสริมพลังธุรกิจท่องเที่ยวไทยโดยการทำตลาดแบบ i n f ฟลูเอนเซอร์ผนกเทคโนโลยีดิจิทัลขับเคลื่อนอุตสาหการรมท่องเที่ยวเติบโตอย่างไร้รอยต่อ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทะทะท,ะท,ะทะเปิดตัวโครงการ TAT Connect เครื่องมือทําการตลาดแบบอินฟลูเอนเซอร์จอตลาดท่องเที่ยวผนึกกาลังพันธมิตรอุตสาหการรมท่องเที่ยวทางผู้ประกอบการธุรกิจและอินฟลูเอนเซอร์ทาการตลาดแบบ360องศาพร้อมจัดกิจกรรมเชิญเครือข่ายผู้ประกอบการในอุตสาหการรมท่องเที่ยวและอินฟลูเอนเซอร์กว่า140รายรวมเสวนาและอบรมการใช้แบบฟอร์มด้วยค่ะ สำหรับในส่วนของโครงการ TAT Connect เนี่ยนะคะ<ม>ก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะด้วยแสนยานุภาพของออการตลาดที่เราเรียกว่า Influencer Marketing หรือการตลาดที่ใช้ผู้ส่งอิทธิพลบนโ,โลกออนไลน์เนี่ยมาเป็นส่วนในการสนับสนุนส่งเสริมการขายให้กับประเทศไทยเพราะแน่นอนนะคะว่าตอนนี้ในทุกๆประเทศเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของการนารายได้เข้าประเทศการรักษาฐานลูกค้าเดิมการเพิ่มเติมลูกค้าใหม่ การขยายซึ่งความเชื่อมเกี่ยวอันนี้เป็นสิ่งที่สําคัญมากๆเพราะฉะนั้นในส่วนของแพลตฟอร์ม TAT Connect นยคะจะเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่การท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยได้ร่วมทําแพลตฟอร์มเพื่อที่จะเป็นแมทช์เมเกอร์ให้กับทางด้านของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในทุกๆประเภทนะคะมาพบกับอินฟลูเอนเซอร์ที่ใช่มาพบกับคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ใช,ใช่เราได้ประโยชน์ทั้งสองทางนะคะในส่วนของผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ได้พบกับคนที่ใช่ในการที่จะไปกระจายผลภาพรักต่างๆให้กับสินค้าบริ การของตนซึ่งแน่นอนค่ะเมื่อความประทับใจนั้นเกิดขึ้นสิ่งที่ได้ก็คืออน,นิสงภาพใหญ่ในส่วนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยค่ะนั้นในตัว t t Connect ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มเปิดให้มีการลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่15สิงหาคมตอนนี้เนี่ยเรามีผู้ประกอบการมากกว่า300รายแล้วนะคะที่ประกอบที่สมัครเข้ามาและในส่วนของ i n f อร e คอน r Content Creator หรือ KOL เนี่ยตอนนี้ก็มากกว่า300แล้วเช่นเดียวกันนะคะก็อยากที่จะเชิญชวนนะคะสื่งมลชนนะคะ เราสามารถที่จะเข้าทางเว็บไซต์นะคะ TAT Connect หรือแอปพลิเคชันทั้ง iOS นะคะทั้ง Android ได้เลยนะคะ TAT Connect มาสมัครกันเยอะๆแล้วสิ่งที่ททจะนําไปขยายผลต่อก็คือว่าในการทําการตลาดในต่างประเทศเรามีสนักงานสาขา29แห่งเราก็จะเอาในส่วนคอนเทนต์ครีเอเตอร์ KOL ต่างๆเหล่านี้แหละค่ะไปเจอกับฟรอนต์ไลเนอร์แล้วก็ผู้ขายในต่างประเทศเช่นเดียวกันค่ะค่ะ ในส่วนของการเสวนานะคะเราก็มีการเสวนาโดยเอาผู้ส่งอิทธิพลทางด้านของความคิดนะคะหรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมา นําเสนอมุมมองและก็ความสําคัญ <captain> ว่าในส่วนของการต่อขยายการเชื่อมเกี่ยวเนี่ยทำได้อย่างไรบ้างและอีกส่วนนึงก็คือในส่วนของความอุสาความสำคัญของอุตสาหกรรมของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยเราก็มีทางท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะมาช่วยเพิ่มและขยายในส่วนขององค์ประกอบความสําคัญและที่สําคัญแล้วก็มีกูรูนะคะผู้ที่อยู YA ่ในส่วนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยมาเปิดมุมมองในแง่ของการใช้เทคโนโลยี international เทคโนโลยี ที่มาใช้ประกอบกับ Data และในส่วนของการ ใช้ในเรื่องของการตลาดผ่านอินฟลูเอนเซอร์มาร์เก็ตติ้งที่วันนี้นะคะผู้ประกอบการก็จะได้เห็นว่าแล้วมันมีความสําคัญและมันช่วยอย่างไรได้บ้างและแล้วในส่วนของ t t Connect เองนะคะต้องบอกว่าการเพิ่มาประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้คิดมูลค่าค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะก็คือเป็นฟรีออฟชาร์จทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกๆก,กิจกรรมหรือในทุกๆบิสเนสแมทชิ่งที่เกิดขึ้นใน TAT Connect เนี่ยก็จะเป็นการติดต่อตรงระหว่างผู้ประกอบการแล้วก็ทางด้านของคอนเทนต์ครีเอเตอร์ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ

ทั้ง Android และ iOS ออก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้ง2แพลตฟอร์มค่ะแล้วก็เข้าไปกรอกง่ายๆเลยนะคะก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นโซเชียลมีเดียเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เพราะฉะนั้นเราก็กรอกรายละเอียดตามที่ทางแพลตฟอร์มไ,ได้ขอให้ลงทะเบียนซึ่งง่ายมากค่ะแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะไปขยายความเชื่อมต่อให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศค่ะ ในส่วนของเฟสแรกนะคะเราก็คิดว่า ในส่วนของเฟสแรกเองที่เราเปิดตัว t ทียตีคอนเนในปีนี้เนี่ยเราก็คาดหวังว่าในส่วนของ business matching ที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะสร้างมูลค่าทางด้านของการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ไม่น่าจะต,ต่ำกว่า300ล้านบาทซึ่งแน่นอนว่าผลาการดําเนินงานในช่วงวอเตอร์แรกเนี่ยก็เราก็จะดูว่าแล้วเลสเซ่นเลอร์หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรที่จะเป็นเพนทอยหรืออะไรที่เป็นจุดที่จะต่อเชื่อมขยายให้ TT c o n ีคอนเนเนี่ยมันสร้างคุณูปการให้กับอุตสาหการรมท่องเที่ยวเราก็จะไปเสริมตรงนั้นแต่ในส่วนของเฟสแรกที่เรา เริ่มเปิดดำเนินการในช่วง3-4เดือนหรือนในเตร์ของปีนี้เนี่ยก็คิดว่าการสร้างมูลค่าในด้านอุงสา,ากรรมการเที่ยวแล้วก็ให้กับคอนเทนต์ครีเอเตอร์เองเนี่ยหรืออินฟลูเอนเซอร์เองเนี่ยไม่ต่ำกว่า300ล้านบาท